ซิวนี่เขาขายกันยังไงครับเนี่ย
ตอนนั้นแม่ขายน่ะมัน ขีดขีดละสิบบาท
ขีดละสิบบาทอ๋อขีดละสิบบาท
อ่า เพราะว่าปลาซิวมันหนักนิดเดียวมันก็หนัก
อืมขีดเดียวกันนะ
จ้ะ
ไวโลหนึ่งก็ร้อยตัวเนี่ย
มันบ่คือกุ้งจ้ะ
อ๋อ ขีดหนึ่งก็ใส่จานน้อยๆขายแม่นบ่
แม่นแม่นขีดหนึ่งแต่ว่าจะเฮ็ดไปถุงละสองขีดสองขีด
ถุงละสองขีดเอาถุงละเศร้า
จ้ะขายนำบ้านเรา
อืมตามกำลังซื้อง่ายๆเนาะ
แม่นแม่นเฮ็ดให้พอถ้ากำลังซื้อพอกินน่ะ
แม่นแม่น
ก็อูหนึ่งพอดีซาวบาท
เงินเงินเศร้าก็คือว่ามัน
แม่นแม่นก็ให้เพิ่นได้กินนำเออ
จ่ายง่ายเนาะครับเนาะ ถ้าเป็นเงินร้อยก็จ่ายยากอยู่
<laughs>
<laughs> ห้าสิบบาทร้อยก็ยากแม่น
ผู้ใดก็กินได้น่ะเออถุงละซาวถุงละซาว
ถุงละสิบละเศร้านี่ผู้ใดก็จ่ายง่ายนะครับพี่น้องครับอืม ครับสวัสดีครับพี่น้องครับเบาลูกเสียช่องตามรอยเกษตรมาแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้สิพาแบบพี่น้องมาเบิงการเลี้ยงปลาซิวครับปลาซิวอ่าวปลาซิวใหญ่ครับ เลี้ยงง่ายๆไว้กินนะครับ เลี้ยงในคลองใส่ไก่ครับพี่น้องครับในพื้นที่น้อยๆ หลังบ้านนะครับ เลี้ยงกาผสมผสานนะครับกับปลานิ่นปลาทับทิม
มาแล้ว
ผมมีกินเบิดบ่อยากนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับโอ้นี่แหละครับ ปลาซิวนะครับ พิกัดแปลงนี่นะครับอยู่ บ้านโนนงามตำบล นาเรื่องอำเภอนาเยี่ยอุบลราชธานีครับเป็นของคุณแม่มวลครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปหาคุณแม่กันครับว่าเพิ่นเลี้ยงปลาซิวนี่เพิ่นเลี้ยง จังใดครับแนวทางการเลี้ยงของเพิ่นและวิธีการดูแลรักษาครับพี่น้องครับ สวัสดีครับแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้บอลน้อยๆนี่เลี้ยงปลาอย่างไรครับแม่
มันตอนแรกก็ปลาทับทิมมาลง
อืมครับ
ก็เลยลอง เอาปลาซิวมาลงน้ำ
ปลาซิวมาลงน้ำ
มันสิอยู่ได้บ่
โอ้ปลาซิวอย่างแม่เนี่ย
เออมันก็อยู่อันปลาซิวอ่าวหวานเฮานี่
ซิวอ่าวบ้านเฮาเนี่ยบ่โอ้มันเลี้ยงได้อยู่บ่ครับ
เออ แม่นมันก็เนี่ย
โอ้
พอได้กินพอได้อู
พอได้โอ้ เอาลงตอนแรกหลายบ่ครับ
บ่จ้ะเอาลงประมาณถ้าแม่นอันนั้นก็ถ้วยเฮานี่ล่ะถ้วย
โอ้ถ้วยน้อยหนึง
จ้ะถ้วย
เอาเฮาเลี้ยงมันจังไดจังได
เอาลงมาเลย
เอาลงมาเลย
จ้ะเอาลงเลยแล้วก็มันก็ออกแม่แพร่ลูก
อ๋อ ออกแม่ให้ลูกก็ให้หัวอาหารแม่
จ้ะให้หัวอาหารนิดหน่อย
หัวอาหารนิดหน่อยเป็นหัวอาหารปลาเนี่ยครับ
เป็นหัวอาหารหัวอาหารปลา
หัวอาหารปลาอืม
ปลาดุกเขาธรรมดานี่
ปลาดุกเขาธรรมดา ปลาทับทิมก็มีเนาะ
จ้ะ
ปลาทับทิมนี่ก็
ก็ออกแม่แพร่ลูกคือกันเออตอนแรกก็มาบ่หลายตัวประมาณสิบตัว
เอาแม่แพ้ลูกคือกันอยู่นี่เลย ประมาณสิบตัว
อ่ามันออก
โอ้
ต่อ
ปลาซิวนี่มันมันใหญ่ไวบ่ครับ
พอได้กิน ใหญ่ไวอยู่
ใหญ่ไวอยู่เนาะ
อย่าช่วงนี้มันมีแต่ตัวเขาเผลอมันสิท้องมันช่วงนี้
บ่โอ้
เออมันจึงตัวใหญ่แฮง
ท้อง
เอออาจจะท้อง
ท้องเขาให้มันไข่ขยายออกไปเนาะ
จ้ะคือมันขยาย
โอ้พื้นที่คลองใส่ไก่ ก็เลี้ยงปลาซิวอันนี้ทดลองเลี้ยงปีแรกบ่ครับแม่เรื่องใด
คือเอาพึ่งไงเนี่ยเอามาลงเนี่ยลองนี่
อ๋อคือเอามาลงเลี้ยงเนาะ
ค่ะ
อืมแต่ว่าเท่าที่เห็นก็มาหลายเลยน้อยๆเนาะ
แม่นจ้ะนั่นล่ะ
ถ้วยหนึงก็ขึ้นมาหลายก็ถ้วยแล้ว <laughs> โอ้นี่ครับน้อยๆเนี่ย
จ้ะหลายกว่า ก็มีพอได้กิน
อืมพอได้กินพอได้อุจ้ะเนาะถ้ามันหลายจังซี่ก็กินแน่บ่ครับเนี่ย
ก็กินมั่ง
อ๋อ
มัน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 สิบ่ค่อยอยากหรอกถ้ามันมีแล้ว
อ๋อถ้ามีหลายบ่ค่อยอยากเนาะ
มันค่อยอยาก
อืมบ่อึดบ่อยากแต่ว่าก็
เลี้ยงไว้ให้มันมีไว้กิน
อ่าเลี้ยงไว้ มีคนอยากกินก็เอาไปขายได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืมเลี้ยงง่ายๆในบ่อซ้ำนี่เลย
ค่ะ
โอ้คลองไส้ไก่
ถ้ามันมีมันก็คือขายได้ถ้ามันมีหลายมันก็ขายได้
มีหลายก็ขายได้เนาะ
ขายง่ายพร้อมปลาซิว
ขายง่ายอ๋อถ้าบ่อนี่มันเจริญเติบโตหรือมันขยายพันธุ์ดีก็สิขยายไปเลี้ยงอีกบ่อบ่แม่เรื่องใด
แม่นแม่นเพราะว่ามันมันเป็นแบบว่ามันบ่ได้เปลืองอาหารไง
อ๋อ บ่ได้เปลืองอาหารเนาะอ๋อ
ค่ะมันคือเลี้ยงได้
คือปลาซิวแค่มีน้ำแล้วมีพวกไอ้ตะไคร่น้ำพวกนี้มันก็อ่าอยู่ได้แม่นบ่ครับ
แม่นถ้ามันอยากลดก็พวกห้ำ
ครับ อ๋อมีห้ำแน่หน่อยหนึง
เออห้ำปั้นเป็นก้อนเป็นหยังแล้วก็เอามาลงก็ได้
โอ
ตากแห้งปั้น้เป็นก้อน
ก็เลี้ยงไว้ อันนี้ทดลองเบิ่งเนาะครับก็เลี้ยงไว้กินล่ะแม่นบ่
เลี้ยงไว้กินก่อน
<laughs> เลี้ยงไว้กินก่อนแต่มันออกขยายหลายก็ค่อยอ่าขยายบ่อแล้วก็อาจสิขายได้เนาะครับเนาะ
แม่น
อืมมันใหญ่สุดมันส่ำใดแม่ส่ำนิ้วบ่ครับ
ใหญ่
อันนี้
แม่แม่นส่ำปลาปลาซิวอ้าวแบบปลาซิวอ้าวใหญ่พู้นแหละ
ปลาซิวอ้าวเลย โอ้ครับพี่น้องครับ
อืม
นี่แหละครับเลี้ยงง่ายๆในในคลองใส่ไก่เนาะอันนี้คลองใส่ไก่ขุดเองบ่ครับนี่
แม่นขุดเอง
ขุดเองเลย
ค่ะขุดด้วยมือ
โอ้ลึก ลึกลึกปานใดครับแม่
ลึกประมาณเกือบเมตรนั่นล่ะ
เกือบเมตรเนาะครับเนาะ
เมตรลึกเมตรเผลอๆสิเมตรนั่นล่ะลงหาลงไป
เพิ่นสิเมตรหนึ่ง
เมตรหนึ่งความลึกเมตรหนึ่ง
ความลึกเมตรหนึ่งอ๋อ
ความกว้างกว้างก็เมตรกว่าๆ
ความกว้างเมตรกว่าๆยาวเท่าไหร่ครับแม่
บ่แน่ใจ
น่าจะประมาณ
ว่าเออขุดตาม
สิบเมตรได้เนาะ
อ่าพื้นที่
ประมาณสิบเมตรได้อยู่ไก่ก็มากินหวานนำไก่นี่ก็ไก่แม่นบ่ครับนี่
ไก่มันกินหัวอาหาร ไก่แม่
โอ้เลี้ยงหลายอย่างเลย
คือเลี้ยงตามธรรมชาติ
โอ้นี่
ปล่อยตามธรรมชาติ
โอ้อยากกินไก่ก็ได้กินไก่เนาะ
แม่น
อยากกินปลาก็ได้กินปลา <laughs> อยากกินปลาซิวกันนี่กำลังกำลังสีใหญ่ครับ แต่อยากกินปลานี่ปลาทับทิมนี่ก็โอ้มี
พอได้ทอดพอได้ต้ม
มีหลายจนบ่อืดเนาะ
ค่ะมันจะ
นอกจากเลี้ยงปลาเลี้ยงนี่ก็มีเลี้ยงกบน้ำน้ำแม่เนาะ
อ่า แม่นเลี้ยงกบนำ
อืมมีหลายอย่างครับพี่น้องครับอยากเบิ่งปลาแล้วเราก็ไปเบิ่งกบแม่เพิ่นนำครับพี่น้อง โอ้ปลาซิวอ้าว ถ้าเลี้ยงหลายๆนี่เขา
เขาตลาดรองรับดี
ตลาดรองรับดีอยู่เนาะครับ
ช่วง เนี่ยเขาบ่มี
อ๋อถ้าเลี้ยงปลาปลาซิวนี่คือว่ามีมีตลาดรองรับ
แม่น
อืมตัวน่ะตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ
อยู่บ้านเฮานี่คือเอาไปบ่คู่กันเลย
อ๋อขอขอแต่มีเนาะแม่เนาะ
ขอให้มีปลาซิวนี่
ขอแต่มีปลาซิวอีกอย่างมันก็ถ้าเลี้ยงปลาซิวอะต้นทุนมันสิน้อยกว่า
แม่นต้นทุนมันจะน้อย
อืมเลี้ยงกว่าอย่างอื่นเนาะ
แม่น
อ๋อเพราะว่ามันกินหยังก็ได้เนาะแม่เนาะ แต่ว่าอยากให้มันโตไวเฮาก็ต้องมีหัวอาหารซอยแม่นบ่ครับ
อาหารซอยจักหน่อย
โอ้โหนี่ครับ
มื้อใดเฮาบ่มีเวลาเฮาก็บ่ต้องให้
เราบ่ต้องให้
แม่นคือมื้อนี้บ่มีเวลาบ่ว่างก็บ่ได้ให้
ก็บ่ได้ให้เนาะ
อ่ะ
โอ้ครับพี่น้องครับ
นะ
ก็คือเลี้ยงอ่าแบบง่ายๆเลยเนาะแม่เนาะ
จ้ะบ่ต้อง
บ่ต้องว่าต้องอยู่บ่อยู่บ่ต้องห่วงว่ามันสิกินอาหารจังใดเนาะ
แม่น
<laughs> เลี้ยงปลาซิว
มันบ่ได้ฮ้องคือไก่คือเป็ดคือไก่
แม่นบ่ได้ฮ้องคือไก่คือเป็ดเนาะครับเนาะ
บ่บ่ให้มันก็บ่อันนั้น
ว่า
ก็อยู่ได้อยู่
มันก็อยู่ได้เนาะครับ โอ้ คลองใส่ไก่คือเฮ็ดเป็นผักจังซี่แม่นให้ให้น้ำมันได้ล้นได้หยังบ่ครับ
แม่นให้น้ำมันล้น
อ๋อ เวลาขุดคลองเนาะเพราะข้างล่างนี่เป็นผายางเนาะครับเนาะ
แม่นพะยางใส่พะยางห้อง
ผายางห้องกันน้ำหัวน้ำซึมออกนะครับ
แม่น
อืมนี่แหละครับพี่น้องปลาซิวนะครับตัวแดงๆนี่ก็เป็นปลาทับทิมครับ โอ้แต่ปลาทับทิมใหญ่นี่ก็ถือว่า ขายได้กินได้คือกันครับพี่น้องครับ นี่นะครับปลาซิวปลาซิวถ้าเอาเอาขึ้นเอาขึ้นยังไงแมว
เอาไอ้แนวดัก
แนวดัก
แนวดักที่เป็นหาช่องหกช่องนะ
หาช่องหกช่องอ๋อให้เขาเข้าไปเลย
เออคือสะดุ้งนี่
อ๋อคือสะดุ้ง
แล้วก็ใส่อาหารแล้วก็แป๊บเดียวเนี่ยยกขึ้นมันก็เออมันเข้าแล้ว
โอ้ครับครับครับ
ใส่บ่ บ่บ่โดนก็ได้
บ่โดนก็ได้เนาะ
แม่น
ก็คือเลี้ยงง่ายๆแล้วก็เลี้ยงบ่โดนน้ำ
แม่น
อืมครับพี่น้องครับพี่น้องนะครับ คือถ้าสนใจอยากเลี้ยงปลาซิวคือบ่ยากก็หาแม่พันธุ์ตาม
ธรรมชาติ
ตามธรรมชาติมาเลยเห็นบ่ครับ
แม่น
เอามาปล่อยเลย
แม่นเพราะมามันเฮามาเลี้ยงแบบให้อาหารให้หยังมันก็สิมันก็สิโตกว่าธรรมชาติ
โอ้ครับครับครับ ก็คือว่าเฮามาบำรุงเนาะมาให้อาหารเพิ่มมันก็สิใหญ่ไวกว่าธรรมชาติเนาะครับเนาะมันก็สิเฮ็ดให้เฮาอ่าเฮ็ดเป็นไออาชีพขายได้เนาะ
แม่นเป็นอาชีพได้เลยถ้าผู้ใด
อืม
เอ่อมักก็คือเอาไปขยายเอาไปต่อยอด
ถ้าผู้ใดมักมักเลี้ยงนะครับเนาะ
แม่น
อืมนี่แหละครับพี่น้อง เป็นแนวทางถ้าเฮามาอยู่บ้านน้ำเกษตรก็เลี้ยงไว้ครับ มีหลายก็ <laughs> บ่บ่ยากเนาะครับ
แม่นเฮ็ดน้อยๆก่อนค่อยๆเฮ็ดค่อยๆขยาย
เฮ็ดน้อยๆก่อนเนาะมันค่อยบ่ไอ้เฮ็ดให้เฮาลงทุนหลายเนาะแม่เนาะ
แม่น
อืมพอมันได้แล้วก็ค่อย
ค่อยขยาย
ขยายไปเพราะว่ามันก็เป็นปลาธรรมชาติอยู่แล้วเนาะครับเพราะการเลี้ยงมันก็เลยแบบบ่บ่ได้ยากปานใด
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมา
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมากครับพี่น้องครับ
เอาดักลงนี่แบบ
โอ้โหนะครับปลาซิว ปลาซิวอ้าวครับพี่น้องครับ
มันก็อยู่ของกัน
ปลาซิวอ้าวก็เลี้ยงได้เด้อครับเด้อผู้ใดเห็นตาตาม หนองตามคลองตามบึงนี่แหละครับ เอา
บ่ต้องไปซื้อเอาของธรรมชาติเรานี่ขึ้นมาเลี้ยง
เอา เอาของธรรมชาตินะเอามาเลยบ่ต้องไปซื้อแม่พันธุ์ใส่
แม่น
ไปดักเอาตามธรรมชาติแล้วเอามาลง <laughs> ครับ
แล้วสิไปอันนั้นมันสิมันสิเป็นต้นทุน
ครับครับ อ่าเอาละครับพี่น้องเอากับเบิง แนวทางการเลี้ยงปลาซิวง่ายๆในบ่อนะครับพื้นที่ บ่หลายครับบ่อแค่กว้างเมตรนะครับยาวสิบเมตร
ยาวประมาณสิบ
ลึกเมตรหนึงนี่ก็ได้แล้วครับพี่น้องครับ การให้หัวอาหารกับ บ่จำเป็นต้องให้ทุกมื้อครับ มื้อใดบ่ได้ให้เขาก็อยู่ได้ครับปลาซิวครับ นะครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่หลายครับ ครับผมสวัสดีครับ